รถบรรทุกก๊าซ โอ้โหคุณผู้ชมฮะ คือผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะแต่ก็ต้องเชื่อเพราะเขาบอกแบบนั้นเรื่องอะไรอ่ะคนขับรถบรรทุกก๊าซพอรู้ว่าวาล์วรั่วปั๊บ แกไม่รู้ว่าวาล์วอยู่ตรงไหนนะแกก็หาจะปิดไม่เจอปรากฏว่าไฟมันไหม้ครับไหม้แล้วคราวนี้ระเบิดครับ
ไปไปไปออกจากบ้านเลย
เห็นป้ายไกลๆได้ไหม เห็นป้ายไกลๆหลังควันได้ไหม
เออๆ
ปั๊มน้ำมัน
โอ้โฮ ถ้าลามไปถึงปั๊มอะ
โอ้โหไม่ต้องพูดเลยน้ำแข็งทลายไปถึงปั๊มแล้วน่ะ
ค่ะ
ชาวบ้านวิ่งหนีตายเอาตัวรอดกันครับคุณผู้ชมครับโรงบรรจุก๊าซหุงต้มมันระเบิดแล้วไฟก็ลุกควันก็พุ่ง นะฮะโอ้โห คือโรงงานเนี่ยป้ายปั๊มน้ำมันนี่เห็นชัดอยู่เนี่ย คุณผู้ชมครับ โอ้กลัวจังเลยตอนนั้นน่ะกลัวไฟมันจะลามนะครับกลัวจะลามไปถึงปั๊มน้ำมัน ส่วนคลิปที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้ชาวบ้านที่เขาอยู่ห่างจากโรงบรรจุก๊าซเนี่ยไปประมาณ800 เมตรถ่ายเอาไว้นะครับจะเห็นควันนะควันขึ้นมาแล้วควันขึ้นมาแล้วแล้วคุณผู้ชมฮะกลิ่นก๊าซสิครับ
อืม
กลิ่นก๊าซมันฟุ้งไปทั่วบริเวณเลย
ค่ะ
ชาวบ้านได้รับผลกระทบครับแสบจมูกอ่ะต้องเอาผ้ามาปิดจมูกเอาไว้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายโมงกว่าครับบ่ายโมงกว่าเมื่อวานนี้ในโรงบรรจุก๊าซหุงต้มแห่งหนึ่งนะครับในตำบลเขาพระ เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีครับ หลังเกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับบอกโอ้โหรถน้ำมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมากว่า10 คันฉีดเข้าไประดมฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำเข้าไปดับไฟนะครับเพราะว่าไฟมันไหม้รถบรรทุกก๊าซอยู่ใช้เวลา2 ชั่วโมงคุณผู้ชมมันจะไปเหลืออะไรล่ะเหลือเท่านั้นน่ะนั่นน่ะเหลือเท่าที่เห็นน่ะ จากการตรวจสอบพบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บ2 คนครับนายสำริดเจียมกัญญาอายุ66 ปีเป็นคนขับรถบรรทุกก๊าซคนนี้ถูกไฟคลอกได้รับบาดเจ็บสาหัสครับเนี่ยน่าเป็นห่วงท่านนะ ส่วนอีกคนคือนายพิทักษ์สุขสำราญอายุ49 ปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะครับมีอาการแน่นหน้าอกเนื่องจากสูดก๊าซเข้าไปเยอะนี่วิมลวรรณธรรมภักดี
อืม
ค่ะ
นะครับลงพื้นที่ไปเลยนะเขี้ยว ส่วนความเสียหายครับที่รถบรรทุกก๊าซขนาด15 ตัน2 คัน นี่เสียหายทั้งคันน่ะ
ค่ะ
นะครับรถกระบะอีกอ่ะ
โอ้โฮ
รถเก๋งอ่ะรถจักรยานยนต์รถ6 ล้อและยังมีถังนะครับถังก๊าซบรรทุกอยู่ด้วยบนรถ6 ล้อนะถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหาย สักเท่าไหร่อ่ะคุณผู้ชมถามสักเท่าไหร่เนี่ยดูความเสียหายเนี่ย10 ล้านต้องมีครับ
โอ้โฮ
10 ล้านต้องมีงานนี้ ไปถามชาวบ้านในละแวกที่เกิดเหตุหน่อยเขาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุชาวบ้าน 3-4 คนนั่งอยู่หน้าบ้าน
ครับ
ใกล้กับโรงบรรจุก๊าซเนี่ยได้ยินเสียงแบบ เสียงเหมือนสายมันหลุดเพราะ
เหรอ
อย่างเงี้ยเพราะคือเขาคิดว่าเหมือนสายหลุดนะคิดแบบนั้น
อ๋อ
สักพักเดียวก๊าซมันพวยพุ่งออกมาดิ โอ้โหตอนนั้นยังไม่มีเปลวไฟนะก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่พอเจ้าหน้าที่มาถึงไฟเริ่มลุกครับลุกแล้วลามครับได้ยินเสียงระเบิดดังตุ้มตามตุ้มตาม 2-3 ครั้งอ่ะนะ ในอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับมาถึงจุดเกิดเหตุปั๊บก็บอกว่าสาเหตุมาจาก รถที่มาส่งก๊าซจำนวน15 ตันเนี่ยนะวาล์วมันรั่ว คือคนขับรถว่าเขาคงตกใจแหละ
อืม
คงตกใจก็เลยหาที่ปิดวาล์วไม่เจอ
โอ้โห
นะ โอ้โหทำให้ไฟมันเกิดประกายไฟแล้วเกิดระเบิดแบบนี้ครับ เดี๋ยวยังไงต้องรอพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบสาเหตุอีกครั้งหนึ่งวันนี้ฮะ
ค่ะ นี่ของพี่เบิร์ดนี่เป็นรถบรรทุกก๊าซใช่ปะส่วนอันนี้เป็นรถพ่วงที่บรรทุกถังสารเคมี
โอ้โ
โอ้
โอ้พอพูดแล้ว
ห
น่าห่วงเหมือนกันน่ะ
ใจก็ใช่ค่ะแล้วนี่ดู
ทำไมเนี่ย
สภาพคือชนกับรถไฟ
เฮ้ย
เอา
อีท่าไหนคุณผู้ชมนึกออกไหมว่าต้องเป็นรถบรรทุกถังสารเคมีต้องขับ
ถัง
อ๋อผ่านรางใช่ไหม
ผ่านทางรถไฟ แล้วรถไฟมาพอดีจังหวะมันต้องเป็นประมาณนี้ไหม
อ๋อ เฮ้ยแล้วมันไม่มีไม้กั้นอะไรเลยเหรอ
นี่ไงถึงบอกว่าเอ้ยไม้กั้นไอ้ระบบตรงนั้นมันเป็น
นี่ไงไม้กั้นยังไงแต่มันทำไมมันอยู่ข้างบนอ่ะมันไม่ลง
อะ
โอ้โฮ
มา
ถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ย
ชนไปแล้วอะสิ
อัตโนมัติหรืออัตโนมือหรือมันยังไงกันแน่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่นะคะรถไฟที่หัวรถไฟสีแดงเลขขบวน5247เนี่ยชนอัดกับถังสารเคมีอ่ะแล้วมันถังเบ้อเร่อเลยค่ะ
ครับ
เป็นส่วนพ่วงท้ายของรถบรรทุก18ล้อแล้วหนึ่งใน2ถังเนี่ยนะไปทับใส่หลังคากระบะขาวโอ้ตัวรถตั้งแต่ห้องคนขับถึงกระบะท้ายนี่มันบูบี้ไปหมดเลยอ่ะดูสิเนี่ยเห็นไหมกระบะขาวที่โดนทับอยู่อ่ะ
อืม
โหจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงจุดข้ามทางรถไฟกลางทุ่งเขตท่าเรือแหลมฉบังค่ะที่ศรีราชาชลบุรีเกิดตอนเที่ยงเลยเมื่อวานเนี้ยตำรวจสภ.แหลมฉบังก็ต้องประสานกับทีมผู้เชี่ยวชาญด้านสารเคมีไงไปร่วมตรวจสอบซิว่ามันจะมีสารเคมีอะไรที่มันเป็นอันตรายแล้วจุดตรงนี้ค่ะจุด ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดทางข้ามรางรถไฟ
อืม
ฟังดีๆนะเขาใช้ระบบควบคุมอัตโนมัติ
อ๋อ
อืม
แล้วถังสารเคมีทั้งสองใบอะสภาพมันเกือบจะหลุดออกมาจากส่วนพ่วงแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
มีไหมอะมันแตกมีไหมมันร้าวหรือมันบุบสลายตรงไหนไหมพอเขาไปตรวจสอบดูไม่มี
โอ้เหรอก็ยังเคราะห์ดี
ใช่ ถังสารก็ยังปลอดภัย
เนี่ยนี่ไง
พี่เบิร์ตส่วนหนึ่งมันอาจจะแบบมีคานด้วยป่ะไอ้สีเหลืองๆอะ
ด่าอ่ะใช่ใช่ใช่
รอบๆอะนึกออกไหม
อ๋อ
เออ
คือมันแบบไม่ได้โดนแบบโดยตรงอะ
เหมือนกันกระแทกไปอยู่ส่วนหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สั่งกันพื้นที่เลยต้องเร่งดำเนินการเก็บกู้ใช้เวลาก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะถึงจะสามารถเก็บกู้ได้โหแต่กระบะขาวนี่หนักจริงเนาะเพราะมันแบบทับไปยุบเลยอะค่ะ
เออไปอยู่ตรงนั้นพอดีเลย
จากการตรวจสอบเนี่ยน่าจะเป็นรถบรรทุกพ่วงกับรถกระบะเนี่ยกำลังเคลื่อนข้ามทางรถไฟ แล้วเป็นจังหวะที่ขบวนรถไฟน่ะวิ่งมาก็เลยเกิดอุบัติเหตุชนอย่างจัง
อืม
ทีนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะแนวกั้นทางข้ามเพราะว่าเมื่อกี้น้ำแข็งบอกไปว่าใช้ระบบควบคุมอัตโนมัติเอ้ยไอตอนที่รถขับผ่านน่ะมันมีปัญหาไหมมันขัดข้องอะไรหรือเปล่าไม้กั้นมันถึงยังอยู่ข้างบน
นั่นน่ะสิ
ไม่แต่ถ้ารถไฟมาถึงขนาดนี้แล้วนะไม้กั้นน่ะ
แบบนั้นน่ะ
มันน่าจะลงมาบ้างแล้วเปล่าไม่ใช่
ก็นี่ไง
มันไม่ใช่เพิ่งลงอ่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นต้องไปตรวจสอบไอ้เรื่องระบบต่างๆไหมอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวต้องเชิญทางคนขับรถไฟคนขับรถพ่วงไปสอบเพิ่มเติมอ๋อคนขับกระบะด้วยแหละแล้วก็สั่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุจะได้
เออ
ไปดำเนินการเรื่องทางคดีต่อไปด้วยนะคะฝั่งไหนผิดฝั่งไหน
เออ
ใช
ถูกมา
่
แต่ว่าไอ้รถบรรทุกถังสารเคมีมันมีเคสแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่
เวลาที่มีแบบเหมือนเป็นโครงเนาะ
เออมันป้องกัน
เป็นโครงกันไว้ก่อน
ใช่
กระแทกได้ส่วนหนึ่ง
หรือไม่รู้ว่ารถพ่วงเนี่ยมีกล้องติดรถหรือเปล่าอาจจะได้เห็นกัน
ฮะ
ค่ะ
ไปที่ชลบุรีหน่อยคุณผู้ชมมาเส้นเลี่ยงเมืองชลบุรีขาเข้าพัทยาเนี่ยเมื่อวานนี้
อ่ะ
6 โมงเย็นนี่รถติดมาก พอรถติดมากตำรวจก็เลยให้กู้ภัยไปก่อนเกรงว่าน่าจะมีเหตุร้ายปรากฏว่ามันมีรถจอดอยู่ทางซ้ายอยู่เลนซ้ายในคันหนึ่งพวกคันอื่นที่ขับตามมาก็ต้องเบี่ยงออกเบี่ยงออกเบี่ยงออกก็เลยไปตรวจสอบคันนี้แหละคันที่จอดอยู่ว่ามีอะไรฮะ
ครับ
หลวงตาเป็นอะไร ทำไมมาจอด เป็นไรนะ เป็นหลวงตา
ดื่มแอลกอฮอล์ไหมหลวงตาเมาไหมหรือว่าไม่สบาย
มีพระอยู่คุณผู้ชมฮะแล้วลักษณะคือท่าน อายุมากแล้ว
โอ้โอ้
เรียกหลวงตาก็ได้ละนอนอยู่แล้วดูเบลอๆพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ก็ท่านหายใจไม่ออกป่ะน่ะ
ก็ถามแล้วก็เหมือนกับขยับปากเฉยๆ
อ่
ใช่
ไง
า
แต่จับใจความไม่ค่อยได้คุณผู้ชมนี่ 6 โมงเย็นเมื่อวานครับโอ้โหทำให้รถติดหนักเลยแต่ตอนนี้เริ่มสัญจรกันได้แล้ว
ครับ
ตรงนี้คือเส้นเลี่ยงเมืองชลบุรีขาเข้าพัทยาครับกู้ภัยเนี่ยไปถึงก่อนนะไปถึงก่อนตำรวจเพราะว่าตำรวจเนี่ยประสานให้กู้ภัยไป เป็นกระบะฟอร์ดสีเขียวโอ้น่าจะอายุรถน่าจะเยอะแล้วล่ะ
อ่า
ก็เจอพระสงฆ์ที่นอนแบบสบงจีวรหลุดลุ่ยอยู่เลยนะอยู่ตรงที่นั่งคนขับครับไม่รู้ท่านป่วย ท่านอาพาธหรือเมาหรืออะไรแต่พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องสักพักหนึ่งตำรวจจราจรมาถึงครับก็เอาเข็นรถเข้าข้างทางก่อนดูสีหน้าสีตาท่านสิ
ใช่ดูเลยตาจะปิดอยู่แล้วอะแล้วเนี่
ดูเบลอๆนะ ใช่
ยเห็นไหม
ดูสิดูดิ
ดูไม่ไหวแล้วอะ
โอ้ยแต่ท่านยังพยายามฝืนจับพวงมาลัยอยู่นะ
โอ้
เอาน้ำให้ท่านดื่มครับท่านก็อาการดีขึ้น ทราบชื่อว่าชื่อพระวรรณอินทโชติอายุ77ปีแล้วบอกว่าเป็นพระลูกวัดผาสุการามครับ ส่วนหลังกระบะฟอร์ดของท่านเนี่ยมีถังแก๊สแล้วเครื่องครัวแล้วก็มีอาหารแห้งด้วย
หรออ๋อนี่ไงหม้อหุงข้าวน่ะ
โอ้โหดูสิ ตำรวจก็เลยส่งตัวพระวรรณอินทโชติเนี่ยไปโรงพยาบาลเพราะว่าน่าจะอาการอาพาธกำเริบครับ สอบถามไปที่ต้นสังกัดก็คือวัดผาสุการามได้รับคำตอบว่าพระวรรณอินทโชติเนี่ยเคยเป็นพระลูกวัดจริงแต่นู่น17
อ่า
ปีมาแล้ว
โอ
เอาเหรอ
้
แล้วท่านเนี่ยขอไปอยู่สำนักสงฆ์ต่างพื้นที่ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะ
เอาเหรอแล้วระหว่างนี้นี่มีติดต่อกลับมาที่วัดมา
โอ้ ไม่รู้เรื่องไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยไม่เคยติดต่อกลับมาเลย
เอาเหรอ
อืม
ต้นสังกัดก็เลยไม่รู้ข้อมูลว่าพระวรรณอินทโชติไปอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวต้องรอให้พระวรรณอินทโชติเนี่ยอาการดีขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะสอบถามกันต่อไปครับพอยิ้มได้นิดหนึ่งเมื่อกี้นี้
โอ้แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเพราะบางช็อตคือค้างเหมือนกับเหม่อไม่รู้ต้องตรวจ
ใช่
ใช่
สอบโรคประจำตัวนะคะ